เรามักจะทำการเปรียบเทียบขงเบ้งหรือว่าจูกัดเหลียงนะครับกับคนที่มีความรู้มีความสามารถในการวางแผนมีความเก่งกาจในเรื่องของการวางกลยุทธ์แต่ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าขงเบ้งนั้นเป็นคนที่ introvert อย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดกันถึงปูมหลังอุปนิสัยใจคอของมหาอุปราชขงเบ้งแห่งจกกกหนึ่งในยอดคนแห่งยุคเลยทีเดียวครับขงเบ้งมีชื่อเต็มๆนะครับว่าจูเก๋อเลี่ยงหรือว่าจูกัดเหลียงครับเป็นชาวเมืองลำหยงนะครับเรื่องของเมืองที่เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยภูมิลำเนาเดิมนะฮะของขงเบ้งก็เป็นที่ถกเถียงกันมาว่าจะเป็นเมืองลำหยงหรือว่าเป็นเมืองซงหยงกันแน่แต่ก็มีหลายหลักฐานนะครับในทางประวัติศาสตร์ที่บ่งชี้ให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยขงเบ้งน่าจะเป็นชาวเมืองลำหยงมากกว่าซงหยงครับและถ้าถามว่าในชีวิตของขงเบ้งนั้นขงเบ้งประสบความสำเร็จอย่างไรก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ปูพื้นฐานนะครับสร้างเล่าปี่ขึ้นมาจนกระทั่งเล่าปี่นั้นได้เป็นถึงจักรพรรดิเล่าปี่แห่งจกก๊กในยุคสามก๊กเลยทีเดียวขงเบ้งนั้นได้เป็นสมุหานายกแห่งจกก๊กแล้วก็เป็นมหาอุปราชอีกด้วยเรียกว่าทำงานรับใช้สององค์จักรพรรดิอย่างจักรพรรดิเล่าปี่แล้วก็จักรพรรดิเล่าเสี้ยนเลยทีเดียวครับเล่าปี่นั้นได้มีโอกาสพบกับอาจารย์ขงเบ้งหลังจากที่เขาเนี่ยทำการเฟ้นหาว่าใครเนี่ยจะสามารถที่จะมาสั่งสอนเขาได้บ้างมีใครบ้างที่จะมาเป็นกุนซือมาเป็นที่ปรึกษาเพราะว่าถ้าตั้งที่ปรึกษาไปปรึกษาอะไรไม่ได้เรียกว่าใช้งานก็ตั้งตำแหน่งแค่ที่ปรึกษาแบบนั้นเล่าปี่เขาไม่ทำแบบนั้นดังนั้นครับเล่าปี่ฮะจึงได้พยายามที่จะเฟ้นหาจนกระทั่งไปเจอท่านอาจารย์ซูมาเต็กโชซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับในช่วงที่เล่าปี่นั้นก็ไม่ได้คาดคิดละครับว่าจะเจอท่านอาจารย์ซูมาเต็กโชเล่าปี่นั้นต้องโซซัดโซเซลี้ภัยนะฮะหนีการเข้าทำร้ายนะครับของชัวมอนะครับไปเจออาจารย์ซูมาเต็กโชก็บอกว่าท่านเล่าปี่นี่จริงๆเป็นคนเก่งนะมีนักรบอยู่ในมือมากมายมีผู้ที่มีความสามารถทางการรบทางด้านฝ่ายบู๊มากมายแต่ท่านยังไม่มีกุนซือซูมาเต็กโชบอกเล่าปี่ว่าถ้าท่านได้สองคนนี้นะก็คือฮกหลงกับฮองซูเนี่ยท่านก็สบายแล้วเรียกได้ว่าหงิมๆเลยทีเดียวสบายเหมือนเสือติดปีกอาจารย์ซูมาเต็กโชเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นยิ่งนักละครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่มีความปราดเปรื่องมากที่สุดนะครับในวรรณกรรมสามก๊กเลยก็ว่าได้ซูมาเต็กโชพูดถึงฮกหลงกับฮองซูฮกหลงนั้นเขาหมายถึงขงเบ้งส่วนฮองซูนั้นเขาหมายถึงบังทองนะครับแต่ว่าเราจะมาโฟกัสกันในเรื่องของฮกหลงในคลิปนี้ฮกหลงนั้นแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยก็คือมังกรเร้นกายนะครับซึ่งมีความคล้ายกับมังกรหลับแต่เป็นอีกคำหนึ่งนะฮะไม่ใช่คำว่าฮกหลงนะฮะฮกหลงเนี่ยคือมังกรเร้นกายคืออาจารย์สุมาเต็กโชพยายามที่จะอธิบายให้เห็นถึงคุณลักษณะนิสัยใจคอบุคลิกของขงเบ้งที่เป็นคนที่ introvert เป็นอย่างยิ่งครับคำว่า introvert ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจกันดีใช่ไหมครับว่าคน introvert กับ extrovert นั้นมีความตรงกันข้ามกัน คนที่ introvert นั้นก็คือเวลาออกไปเจอคนเยอะๆ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีความสุขนะฮะ แล้วก็อ่อนแรง แต่เมื่อกลับมาอยู่กับตัวเองนะครับ ได้ดูแลตัวเอง ได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง เขาจะมีพลัง แล้วก็มีความสุขเป็นอย่างมากเลยทีเดียวละครับ แล้วขงเบ้งก็เป็นเช่นนั้นครับ เขาเป็นคน introvert เขาเป็นคนที่ไม่ต้องการลาภยศสรรเสริญ เป็นคนที่มีลักษณะที่เก็บเนื้อเก็บตัวมากพอสมควร แต่ขงเบ้งนั้นเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆครับ แล้วถิ่นที่อยู่อาศัยที่เขาอยู่เนี่ยก็คือโงลังกังเนี่ยนะฮะ เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยที่ดีจริงๆครับ เพราะว่าทำเลตรงนั้นเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทั้งแม่น้ำเหมียน แล้วก็แม่น้ำฮั่น เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถใช้ในการสังเกตสังกาทางการทหาร ทั้งการคมนาคมนั้นก็สะดวกสบายเป็นยิ่งนัก ดังนั้น location บวกกับอุปนิสัยใจคอของขงเบ้งนั้นก็ทำให้ขงเบ้งไปได้ไกลเลยทีเดียวครับ บวกครับนะฮะถิ่นที่อยู่อาศัยของขงเบ้งนั้นเป็นเขตอิทธิพลแม้จะเป็นเมืองลำหยงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเล่าเปียวฮะเป็นผู้ที่ปกครองแคว้นเก่งจิ๋วแต่ว่าเมืองลำหยงบางส่วนเขาก็ปกครองด้วย และถิ่นที่อยู่อาศัยของขงเบ้งนั้นอยู่ในเขตอิทธิพลลำหยงที่เล่าเปียวนั้นทำการปกครองอยู่ด้วยล่ะครับ เล่าเปียวนั้นเป็นคนที่มีนโยบายนะครับที่ทำการต้อนรับนักปราชญ์ผู้รู้บัณฑิตต่างๆ เข้ามาอย่างมากมาย สร้างความร่มเย็นนะครับให้บัณฑิตไม่ต้องกังวลใจใดๆ มีหน้าที่ในการศึกษาหาความรู้ศึกษาความเป็นจริงของธรรมชาติของมนุษย์ก็ทำไป ดังนั้นจึงเป็นการหลั่งไหลมาอย่างมากมายมหาศาลเข้ามาสู่ในกลุ่มทางการเมืองของเล่าเปียวครับโดยมีนักวิชาการ มีผู้รู้มีปราชญ์ต่างๆ และขงเบ้งเองก็เป็นหนึ่งในปราชญ์ที่มาอยู่ในดินแดนที่เป็นเขตอิทธิพลของเล่าเปียวในยุคหนึ่งอีกด้วยครับ